หนังสือเรื่อง เซน Story นิทานธรรมสกิดใจ ผู้เขียน ชุติปัญโญ สำนักพิมพ์อัมรินทร์ธรรมะ ใกล้ตัวใกล้ใจ ชายชราคนหนึ่งทำความดีอยู่เป็นนิจ เขาได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบแห่งคนดีที่รู้จักเอื้อเฟื้อผู้อื่นเสมอมา ด้วยเหตุแห่งการมีชีวิตอยู่เช่นนี้ เมื่อเขาตายไปจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์ เมื่อเกิดเป็นเทวดาแล้ว เขาก็ยังคิดถึงมนุษย์ผู้ตกทุกข์อยู่ตลอดเวลา มีความปรารถนาที่จะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ จึงได้พาตัวเองไปเยี่ยมโลกอีกครั้ง ด้วยหวังว่าจะช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างที่ตนเองเคยทำมา เทวดาได้พบชาวนาที่ต้องตรากตรำทำงานหนัก เต็มไปด้วยความอ่อนล้าเหลือเกิน จึงเข้าไปไต่ถามด้วยความห่วงใย ชาวนาได้เล่าให้ฟังว่า หน้านามาถึงแล้ว แต่ควายที่บ้านกลับมาล้มตายลง ครั้นจะจ้างคนอื่นมาไถนาให้ ก็ไม่มีเงินทองมากพอจะจ่ายเขา ข้ารู้สึกเป็นทุกข์ในเรื่องนี้มาก เมื่อรับฟังความทุกข์ของชาวนาจบลง เทวดาจึงได้เนรมิตควายตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ที่มีร่างกายแข็งแรงมอบให้เขา ชาวนาผู้ได้รับความเมตตาถึงกับร้องไห้ กล่าวคำขอบคุณเทวดาที่ช่วยเหลือ แล้วเทวดาก็เดินทางต่อไปด้วยจิตที่เป็นสุข อยู่มาวันหนึ่ง เทวดาได้พบกับชายคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ดูมีความทุกข์มาก จึงเข้าไปสอบถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ชายผู้ตกอยู่ในกองทุกข์เล่าให้ฟังว่า ข้าจะเดินทางกลับบ้าน แต่โชคร้าย เผลอหลับในขณะที่รอรถ เป็นเหตุให้กระเป๋าถูกขโมยไป เงินทองและสิ่งมีค่าทุกอย่างจึงไม่เหลือติดตัวแม้สักชิ้น ข้าวก็ไม่มีจะกิน เงินจะซื้อตั๋วกลับบ้านก็ไม่มี จึงทำให้ข้ารู้สึกเป็นทุกข์ยิ่งนัก เมื่อเทวดาได้ฟังเรื่องราวของเขา และทราบว่าสิ่งที่เขากล่าวมานั้นเป็นความจริง จึงได้มอบค่าอาหาร ค่ารถ และค่าใช้จ่ายบางส่วนระหว่างเดินทางกลับบ้าน ชายผู้ตกทุกข์ถึงกับร้องไห้โฮอย่างไม่อายใคร เพราะรู้สึกตื้นตันใจในความกรุณาที่เทวดามอบให้ ฝ่ายเทวดาเองก็รู้สึกเป็นสุขยิ่งที่ได้ทำเช่นนั้น
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม